นี่ถือเป็นปีที่โลกฟุตบอลครับอยู่ในเทรนด์ของคำว่าปลดล็อก เพราะมีหลายสโมสรที่สามารถตามหาถ้วยแชมป์ที่พวกเขารอคอยมานานหลายปีได้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลกับการคว้าแชมป์ลีกครับซึ่งเป็นแชมป์แรกในรอบ เจ็ดสิบ ปี คริสตัลพาเลซคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพและเป็นแชมป์แรกในรอบ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี แม้แต่แฮร์รี่เคนในวัย สามสิบเอ็ด ปีครับก็ได้แชมป์บุนเดสลีกาซึ่งถือเป็นแชมป์แรกในอาชีพของเขา และสิ่งที่พีคที่สุดครับนั่นคือการที่ใครบางคนเลือกที่จะมาตามนัด และใครคนนั้นก็คือซอนฮึงมินครับกัปตันทีมคนสำคัญของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ได้มีโมเมนต์ฉลองแชมป์เสียทีหลังพวกเขาเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งต่อศูนย์ คว้าแชมป์ยูโรปาลีกและเป็นถ้วยแรกของพวกเขาในรอบ สิบเจ็ด ปีครับมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับเพราะหลายปีที่ผ่านมาซอนโดนตั้งคำถามมากมายว่าโหเป็นเอเชียที่ยิงเยอะสุดในลีกแต่ไม่เคยได้แชมป์เลยอ่ะมันถือว่าเป็นนักเตะเอเชียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ไหมบางก็ว่าเป็นคนสำคัญของสเปอร์แต่ไม่เคยพาทีมประสบความสำเร็จอ่ะแบบเนี้ยเรียกตำนานได้หรือเปล่าเขาโดนอะไรแบบนี้มานานหลายปีมากครับและเราจะขอสรุปทุกอย่างให้มันชัดเจนถึงสถานะของซอนหลังจากที่เขาได้แชมป์ยูโรป้าว่าหลังจากนี้เขาคู่ควรกับคำว่าตำนานแล้วหรือยังฉะนั้นครับไปเริ่มกันเลยฮะกับเกมเองละเลงข่าวครับ ซอนฮึงมินเป็นหนึ่งในแข้งระดับปรากฏการณ์ของโลกใบนี้ครับ เพราะในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่เคยมีนักเตะเอเชียคนไหนยิงประตูถึงหลักร้อยลูกในพรีเมียร์ลีกมาก่อน แต่ซอนทำได้ครับ เขามีครบทุกอย่างทั้งคาแรคเตอร์ที่ดีการจบสกอร์ที่เฉียบคมมีความเร็วอันจัดจ้านและมีร่างกายที่แข็งแกร่งในระดับที่กองหลังในยุโรปเนี่ยยังต้องผวานะครับ ซอนฮึงมินย้ายมาอยู่กับสเปอร์ในปี สองพันสิบห้า ครับ ลงสนามไปแล้ว สี่ร้อยห้าสิบสี่ นัด ยิงไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ประตูกับ หนึ่งร้อยหนึ่ง แอสซิสต์ครับ ซึ่งเป็นผลงานรวมทุกรายการนะครับ ส่วนในพรีเมียร์ลีกครับเขายิงไป หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ลูกกับ เจ็ดสิบเอ็ด แอสซิสต์และถ้าเขายิงอีก สิบแปด ลูกครับจะแซงนักเตะระดับโรบินฟานเพอร์ซี่ ยิงอีก สิบเก้า ประตูจะแซงเจมี่วาร์ดี้ ยิงอีก ยี่สิบ ประตูจะแซงเท็ดดี้เชอริงแฮม และยิงอีก ยี่สิบสี่ ประตูจะแซงไมเคิลโอเว่นครับ นอกจากนี้ครับเจ้าตัวยังเดินหน้าคว้ารางวัลส่วนตัวได้มากมาย เช่นลูกโซโล่สุดสวยของเขาเนี่ยได้รับรางวัลพุสกัสอวอร์ดเคยคว้ารางวัลดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกและคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสเปอร์อีก สาม ครั้งครับ ซอนจึงเป็นหนึ่งในแนวรุกที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกอย่างปฏิเสธไม่ได้ และถ้าวัดกันในเรื่องของตัวเลขครับเขาโดดเด่นกว่านักเตะชาวเอเชียทุกคนที่เคยมาเล่นในพรีเมียร์ลีกครับไม่ว่าจะเป็นพัคจีซอง ชินจิคางาวะ ทาคุมิมินามิโนะหรือจะไปวัดกับแข้งคนไหนก็ซอนก็เหนือกว่าอยู่ดีครับในเรื่องตัวเลขนะฮะไม่เคยมีใครมีสถิติการยิงประตูและแอสซิสต์ในฐานะคนเอเชียที่บ้าเท่ากับซอนฮึงมินมาก่อนครับอย่างพัคจีซองครับยิงได้ สิบเก้า ลูก ชินจิโอกาซากิยิงไป สิบสี่ ลูก ชินจิคางาวะแล้วก็ทาคุมิมินามิโนะกดไปคนละ หก ลูก ตัวเลขการยิงประตูต่างจากซอนลิบลับครับและเราควรเรียกซอนได้ว่าโหนี่แหละแข้งเอเชียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกแต่ปัญหาคือตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าซอนคือแข้งเอเชียที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แม้จำนวนประตูจะเหนือกว่าทุกคน เพราะปัญหาคือจำนวนถ้วยแชมป์ครับ หรือดีกรีของการประสบความสำเร็จเนี่ยซอนเทียบใครไม่ได้ครับ พักจีซองได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสี่สมัย ได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งสมัย โอกาซากิ มินามิโนะ และก็คางาวะก็มีดีกรีได้แชมป์พรีเมียร์ลีกคนละหนึ่งสมัยครับ แต่สำหรับซอนฮึงมิน เขาไม่เคยได้สัมผัส trophy ใดๆเลยครับ ที่เจ็บที่สุดคือซอนเนี่ยเคยเป็นส่วนหนึ่งของสเปอร์ยุคที่ร้อนแรงที่สุดครับ ที่ประกอบไปด้วยแฮร์รี่เคน คริสเตียนอีริกเซน เดเล่อัลลี่ คิแรนทิปเปีย แล้วก็อูโกยอริสครับ พวกเขาเคยไปได้ไกลถึงรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า ครับ ผ่านทั้งดอร์ทมุนด์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วก็อาแจกในรอบน็อกเอาท์ แต่ก็มาพ่ายลิเวอร์พูลในนัดชิงด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ครับ จากนั้นครับสเปอร์ก็พบกับความผันผวนหลังแยกทางกับมาริซิโอ โปเชติโน ก่อนซอนและสเปอร์ครับจะมีโอกาสได้เข้าชิงลีกครับฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ แต่ก็แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดชิงด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ จนในที่สุดบรรดาแข้งของสเปอร์ยุคพีคเนี่ยก็กระจัดกระจายออกจากทีมไป หนึ่งในนั้นคือแฮร์รี่เคนคู่หูที่ดีที่สุดของซอนครับที่ตัดสินใจย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกเพื่อไปหาสิ่งที่เขาไม่เคยได้สัมผัสอย่างถ้วยแชมป์นักเตะชุดนั้นแทบไม่เหลืออยู่กับสเปอร์ในยุคปัจจุบันเลยสักคนครับซึ่งต้องยอมรับว่าทัพไก่เดือยทองในช่วงขณะหนึ่งเนี่ยเหมือนทีมที่โดนคำสาปครับพวกเขาเคยโดดเด่นจนสามารถต่อกรกับทีมใหญ่ๆในแดนผู้ดีได้แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ไปไม่ถึงแชมป์สักทีทั้งเคยเข้าชิงชิงแล้วก็แพ้ในลีกก็ทำได้ดีที่สุดก็แค่เป็นอันดับสองจนหลายคนถอดใจแล้วก็เลือกจะเดินออกจากสโมสรแห่งนี้ไปแต่ไม่ว่าใครสักกี่คนจะบอกลาสโมสรแห่งนี้เหล่าแฟนๆไก่เดือยทองจะหันกลับมาแล้วเจอกับซอนฮึงมินเสมอครับเขายังอยู่ตรงนั้นเหมือนเป็นแสงเล็กๆที่ยังไม่ยอมดับทั้งที่ใครต่อใครเนี่ยเคยเชื่อว่าสโมสรแห่งนี้เนี่ยหมดแรงกระหายแล้วผ่านพ้นช่วงพีคที่สุดไปแล้วนี่คือสโมสรที่ไม่มีแฮร์รี่เคนแล้วมันจะไปได้ไกลสักแค่ไหนกันเชียวนั่นคือสิ่งที่ผู้คนตั้งคำถามนะครับแน่นอนว่าซอนเป็นอีกคนที่เนื้อหอมแต่ถึงแม้เขาจะมีทางเลือกมากมายแม้จะได้รับข้อเสนอจากหลายทีมใหญ่ในยุโรปแต่เขาเลือกอยู่ตรงนี้ครับอยู่กับทีมที่ไม่มีถ้วยแชมป์ทีมที่ใครๆเรียกว่าสโมสรไร้แชมป์แต่ซอนยืนหยัดตรงนี้นานพอที่จะได้รับการยอมรับให้เป็นกัปตันทีมของสโมสรและเขายังคงลงเล่นต่อไปในฐานะตัวความหวังที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในชีวิตนี้เขาจะมีโมเมนต์ฉลองแชมป์เหมือนคนอื่นบ้างหรือเปล่าโดยสเปอร์ครับได้แชมป์ครั้งล่าสุดเนี่ยต้องย้อนกลับไปในปี สองพันแปด พวกเขาได้แชมป์ลีกครับจากการเอาชนะเชลซี สองต่อหนึ่ง และหลังจากนั้นก็ผ่านมา สิบเจ็ด ปีสเปอร์ไม่เคยได้สัมผัสกับความสำเร็จอีกเลยครับแถมซอนเนี่ยอยู่กับสเปอร์มาครบ สิบ ปีแล้วและในชีวิตนี้ซอนไม่เคยได้สัมผัสแชมป์ใดเลยนอกจากแชมป์เอเชียนเกมกับเกาหลีใต้ในปี สองพันสิบแปด ครับเมื่อเทียบกับตัวเลขประตูที่เขาทำได้จำนวนความสำเร็จที่ได้กลับมาเนี่ยมันดูไม่ยุติธรรมต่อตัวซอนเลยครับและในฤดูกาล สองพัน พันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า หรือว่าซีซั่นปัจจุบันนี้ครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสเปอร์ พวกเขารั้งอันดับ สิบเจ็ด ของตาราง ชนะคู่แข่งแค่ สิบเอ็ด นัด และแพ้คู่แข่งไปมากถึง ยี่สิบเอ็ด นัด ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่การหลุดไปกลางตารางนะครับ แต่มันคือโซนท้ายตารางเลยด้วยซ้ำ ไม่มีสักวินาทีเดียวที่พวกเขาได้สัมผัสถึงความหวังของการลุ้นแชมป์ โอกาสที่จะติด top ห้า ก็ไม่มี มันมีแต่การแพ้คู่แข่งซ้ำแล้วซ้ำเล่าวนไปอยู่แบบนี้ครับ ที่สำคัญครับ มันคือปีที่ซอนฮึงมินเนี่ยมีฟอร์มการเล่นภาพรวมที่ drop ลงไปเล็กน้อย เขาลงเล่นในลีกไป สามสิบ นัด ซัดไปเพียง เจ็ด ประตู อีกทั้งตลอดช่วงปลายปีที่แล้วกับต้นปีนี้ครับ ซอนต้องเก็บความทุกข์จากความลับเรื่องของการถูกแบล็กเมย์ที่เกาหลีใต้ เขาเก็บมันไว้คนเดียวนานหลายเดือน ก่อนเรื่องราวจะถูกเปิดเผยในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองครับ นี่เป็นซีซั่นที่บอบช้ำที่สุดเท่าที่ซอนเคยสัมผัสมาในชีวิตนี้ และถ้ามองภาพรวมในซีซั่นนี้เนี่ย คุณจะเห็นทีมที่เหมือนคนกำลังจะหมดแรงครับคุณจะเห็นชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนกำลังจะหมดพลังและผู้จัดการทีมของพวกเขาก็เจียนอยู่เจียนไปมาแล้วหลายครั้ง แต่โชคยังดีที่อังเก้ปอสเตโคกูเนี่ยยังพาสเปอร์ทะลุมาถึงรอบชิงชนะเลิศยูโรป้าได้สำเร็จครับ และถึงแม้ซีซั่นนี้สเปอร์จะเอาชนะคู่ชิงอย่างแมนยูไนเต็ดมาได้ถึง สาม ครั้งรวด แต่การมาเจอกันในนัดชิงเนี่ยบรรยากาศของความกดดันมันแตกต่างกันครับ นักเตะชุดนี้หลายคนไม่เคยสัมผัส trophy ไม่เคยสัมผัสเกมนัดชิง ในขณะที่นักเตะปีศาจแดงหลายคนเคยผ่านเกมนัดชิงระดับยุโรปมาแล้วไม่ว่าจะเป็นกาเซมิโร่ครับเจ้าของแชมป์ ยู ซี แอล ห้า สมัย เมสันเมาส์ก็เคยผ่านการคว้าแชมป์ ยู ซี แอล มาแล้ว บรูโน่ก็เคยชิงยูโรป้า โอนาน่าก็เคยผ่านนัดชิง ยู ซี แอล หรือแม้แต่แฮร์รี่แม็กควายกับลุคชอก็เคยผ่านนัดชิงยูโรกับทีมชาติอังกฤษครับ พวกเขาถูกมองว่ามีประสบการณ์ในนัดชิงต่ำกว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมกับมีบาดแผลจากความผิดพลาดที่อาจจะสร้างความกดดันให้กับพวกเขาครับ และบางทีความเก๋าอาจจะพาปีศาจแดงล้มพวกเขาได้ในนัดชิง และศึกนัดนี้มีเดิมพันที่จะเปลี่ยนอนาคตของทั้งสองทีมในซีซั่นหน้า นั่นคือตั๋วสู่เวทีใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ มันคือโอกาสเดียวของทั้งสองทีม และเป็นอีกแค่ก้าวเดียวที่สเปอร์กับซอนฮึงมินเนี่ยจะได้สัมผัส trophy ร่วมกันเสียที ฤดูกาลนี้พวกเขาเริ่มต้นด้วยความหวัง แต่ระหว่างทางต้องเผชิญกับความสับสน สเปอร์พ่ายเกมแล้วเกมเล่า แนวทางการเล่นที่เคยสดใหม่กลับกลายเป็นจืดชืด นักเตะหลายคนหลุดฟอร์ม ส่วนแฟนบอลก็เริ่มหมดศรัทธา และในความวุ่นวายทั้งหมดนั้นเนี่ยคนที่โดนตั้งคำถามมากที่สุดก็คือซอนฮึงมิน เขาคือกัปตันที่ไร้ความเป็นผู้นำหรือเปล่า ซอนยังไหวอยู่ไหม นี่เหรอคือคนที่จะพาสเปอร์ประสบความสำเร็จ มันคือคำถามที่ไม่แฟร์นะครับ แต่มันก็เกิดขึ้น เพราะโลกของฟุตบอลไม่เคยเมตตาใครครับ โดยเฉพาะกับคนที่ยืนสูง เพราะยิ่งสูงเนี่ยมันยิ่งเห็นได้ชัดเวลาที่คุณร่วงลงมาครับ ซอนฮึงมินแบกรับคำถามทั้งหมดนั้นไว้บนบ่า แบกทั้งความคาดหวัง แบกทั้งเสียงวิจารณ์และที่สำคัญเนี่ยแบกทั้งความรู้สึกผิดในใจ เพราะเขาเองก็รู้ว่านี่อาจจะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายของเขาในฐานะตัวแบกของสเปอร์ แต่แทนที่เขาจะท้อครับ ซอนเลือกจะเงียบ และทำในสิ่งที่เขาทำมาตลอดชีวิต ลงไปวิ่งให้สุด วิ่งจนหมดแรงเพื่อคนที่เชื่อใจเขาเสมอมา และในที่สุดครับค่ำคืนที่บิลเบาในนัดชิงชนะเลิศยูโรป้าเนี่ยซอนฮึงมินก็เปลี่ยนคำถามที่เคยถูกปาใส่หน้า ให้กลายเป็นคำตอบที่เขียนด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตาครับเขาไม่ได้เป็นตัวจริงในนัดนี้ เขาไม่ได้ยิงประตู เขาไม่ได้แอสซิสต์แต่เขายังพยายามวิ่ง วิ่งให้ได้มากที่สุด เมื่อเขาได้รับโอกาสลงสนามครับ เขาไล่บอลยันนาทีสุดท้าย เขากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมเพื่อรวมใจกันรักษาสกอร์เอาไว้ และเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นท็อตแนมฮอตสเปอร์ยุติการรอคอย สิบเจ็ด ปีได้สำเร็จ และชายผู้กอดถ้วยด้วยน้ำตาก็คือซอนฮึงมินคนเดิมคนนั้นครับ เขาเป็นคนที่เคยโดนสบประมาทว่าไม่ใช่ผู้นำ คนที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงพระรองของเคน คนที่ต่อสู้ตั้งแต่วันแรก และยอมทุกอย่างเพื่อทีมที่เขารัก คืนนี้ครับซอนไม่ได้กลายเป็นตำนานเพราะประตูในเกมนัดชิง แต่ซอนกลายเป็นตำนานเพราะเขาไม่เคยทอดทิ้งทีมแม้แต่วันเดียว จนในที่สุดการรอคอยก็เป็นผลครับ เพื่อนๆคนอื่นอาจภูมิใจที่ตนได้แชมป์กับสโมสรอื่น แต่ซอนก็คงภูมิใจแบบตะโกนได้สุดเสียงว่าฉันนี่แหละคว้าแชมป์กับสเปอร์ได้สำเร็จ ฉันนี่แหละพาสโมสรแห่งนี้คว้าแชมป์ได้สำเร็จ โดยช่วงต้นซีซั่นครับ ซอนเคยให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าตนไม่ใช่ตำนานของสเปอร์ เขาคิดว่าตัวเองยังไม่คู่ควรกับคำว่าตำนานครับ ซึ่งซอนบอกว่าผมยังต้องการทำบางอย่างให้มันเกิดขึ้น มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมที่จะตัดสินใจว่าผมเป็นตำนานของสโมสรแห่งนี้หรือยัง แต่ผมจะไม่เรียกตัวเองว่าตำนาน เพราะผมอยากคว้าแชมป์ที่นี่ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงมุ่งมั่นมาก เมื่อถึงเวลาที่ผมต้องอำลาสโมสรเนี่ย ผมหวังว่าทุกคนจะเรียกผมว่าตำนาน ซึ่งจะเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และเป็นสิ่งที่ผมคงยินดีมากเลย นั่นคือสิ่งที่ซอนเคยกล่าวไว้ครับ แต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทันทีที่คว้าโทฟี่แรกได้สำเร็จเนี่ย ซอนได้กล่าวไว้ว่า พูดได้เลยว่าผมคือตำนาน เอาเลย พูดเลยสิ อย่างน้อยเนี่ยก็พูดได้วันนี้นะ สิบเจ็ด ปีแล้วที่ไม่มีใครทำได้ ดังนั้นกับทีมที่มีนักเตะสุดมหัศจรรย์แบบนี้ ใช่เลยวันนี้คือวันของเรา วันนี้ผมขอพูดเลยว่า ผมนี่แหละคือตำนานของสโมสรแห่งนี้ ผมรู้สึกยอดเยี่ยมมากๆ นี่คือสิ่งที่ผมฝันมาตลอด และวันนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้ว ฝันที่กลายเป็นความจริง ผมมีความสุขมากๆ ผมคือชายที่มีความสุขที่สุดในโลกเลยตอนนี้ ก่อนเกมผมรู้สึกกดดันโคตรเลย ผมต้องการถ้วยนี้มากๆ และในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมาผมฝันถึงเกมนี้ทุกวัน และในที่สุดมันก็เกิดขึ้น ตอนนี้ผมนอนหลับได้สบายใจและสนุกไปกับมันแล้ว วันนี้คือวันที่เราจะได้ฉลองร่วมกัน ดังนั้นมาทำให้วันนี้เป็นวันที่เราจะไม่มีวันลืมกันเถอะ และบางทีผมอาจจะพลาดเที่ยวบินกลับอังกฤษในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะ นี่คือบทสัมภาษณ์ของซอนครับ หลังจากที่คว้าแชมป์ครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันถึงวันที่ซอนเนี่ยได้ยอมรับตัวเองในฐานะตำนานของสโมสร เพราะเขาทำสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำได้ครับ เขาทำสิ่งที่หลายคนคงคิดว่าเป็นแค่ฝัน ท็อตแนมเนี่ยนะจะเป็นแชมป์ใช่ครับ วันนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้ว และมันเกิดในยุคของซอนฮึงมินครับ โดยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ ซอนได้มีโมเมนต์แสดงความยินดีต่อแฮร์รี่เคนที่คว้าแชมป์แรกได้สำเร็จ คราวนี้ครับเขาได้มีโมเมนต์ฉลองแชมป์เป็นของตัวเองแล้ว ซึ่งหลังจากคว้าแชมป์เนี่ยซอนได้พูดถึงเคนเป็นการพูดผ่านกล้องนะครับ บอกว่าเฮ้ยแฮร์รี่พวกเราเป็นแชมป์เหมือนกันแล้วนะ มันก็เป็นการรอคอยที่ยาวนานนะครับ แต่มันก็คุ้มค่า เพราะเขาเนี่ยไม่เคยถอดใจหรือหมดสิ้นศรัทธาไปจากตราสโมสรของเขาเลย และสำหรับถ้วยนี้ครับอาจถูกมองข้ามจากหลายๆสโมสรใหญ่ทั่วโลก แต่สำหรับบริบทของสเปอร์กับสิ่งที่เกิดขึ้นตลอด สิบเจ็ด ปี ถ้วยนี้มันยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใดครับ เช่นเดียวกับข้อครหาต่อตัวซอนฮึงมินวันนี้เขาได้ลบล้างมันทั้งหมดแล้ว และเขาจะถูกจดจำในฐานะนักเตะที่ภักดีที่สุด ในฐานะตัวจบสกอร์ที่ดีที่สุดของสโมสร ในฐานะนักเตะเอเชียที่ดีที่สุด และในฐานะหนึ่งในกัปตันที่ดีที่สุดของสโมสร ซึ่งเขาอาจเป็นหนึ่งในนักเตะที่แฟนๆสเปอร์หลงรักมากที่สุดก็เป็นไปได้ครับ และเมื่อศึกสุดท้ายของพวกเขาจบลงเนี่ย ผู้คนอาจจดจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ว่าเป็นซีซั่นที่ฟุตบอลแสดงความโหดร้ายกับใครหลายคนแต่จะไม่มีใครลืมเลยครับว่ามันคือปีที่ชายคนหนึ่งเลือกที่จะอยู่ที่เดิมท่ามกลางซากปรักหักพัง ชายที่เลือกจะรักสโมสรที่ไร้ถ้วย ชายที่ไม่เคยหันหลังให้กับเสื้อที่เขาสวมใส่ครับ เขาเป็นชายที่ยืนหยัดเพื่อเป็นหัวใจของทีมตลอดมาและในที่สุดแสงที่เขาจุดไว้ในวันที่มืดมิดที่สุดเนี่ยมันได้ส่องนำพาสโมสรไปสู่ถ้วยแชมป์เสียทีครับ ซอนฮึงมินอาจไม่ใช่นักเตะที่คว้าโทฟี่มากที่สุด เขาอาจไม่ใช่ผู้เล่นที่แฟนบอลทั่วโลกยกย่องมากที่สุด แต่ที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมเนี่ยเขาคือตำนานที่ไม่เคยเอาชนะทุกคำวิจารณ์ด้วยคำพูด แต่เขาเอาชนะทุกเสียงด้วยความรักที่มีต่อสโมสรครับ และในค่ำคืนที่น้ำตาหยดลงบนถ้วยแชมป์โลกฟุตบอลได้ยินคำตอบจากเขาชัดเจนแล้วว่าผมนี่แหละคือตำนานของท็อตแนมฮอตสเปอร์นี่ครับคือโมเมนต์สำคัญของซีซั่นนี้ครับ ในที่สุดก็ซอนฮึงมินได้ปลดล็อกถ้วยแชมป์แรกนะฮะในฐานะนักเตะท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับซึ่งในฐานะแฟนผีแน่นอนครับเสียใจที่ทีมรักตัวเองพ่ายแพ้ แต่ทันทีที่เห็นซอนขึ้นไปชูถ้วยมันไม่เหลือความบาดหมางไว้ในนั้นครับสุดท้ายนี้ก็มีแต่คำยินดีที่จะมอบให้กับซอน เพราะสิ่งนี้มันคู่ควรกับคนที่มีความพยายามอย่างแท้จริงครับ สุดท้ายนี้ครับขอฝากไว้ด้วยครับกับข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag มีสี่รสชาติ รสมะเขือเทศ รสกุ้ง รสสาหร่าย และรสใหม่ล่าสุดครับข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag หัวหอมซาวครีมเคี้ยวเพลินเคี้ยวมัน รสชาติถูกปาก คำเดียวไม่พอครับว่าไปเลยที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาครับ หรือจะ Delivery ผ่านแอปก็ได้ครับช็อปออนไลน์ผ่านทาง Shopee ราคาเดิม ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ วันนี้ครับมารับหน้าที่แทนพี่เกมหนึ่งวันนะฮะ ถ้ามีอะไรอยากติอยากชมก็คอมเมนต์มาได้นะครับ หรืออยากพูดคุยเรื่องของซอนฮึงมินก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันครับ ก็ฝากติดตามเกมเองและเลงข่าวไปด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Who, who, who ready? We ready? Who ready?